ช่วงเวลาแค่ สิบ วินาทีแรกนี้ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึง SUV ที่ทั้งหล่อเฉียบ ล้ำอนาคตและขับแล้วรู้สึกเหมือนยกระดับตัวเองขึ้นอีกขั้น รถที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นตัวตนใหม่ของคนที่รักความพรีเมียมและความแตกต่าง วันนี้เรามาเจอกับ Peugeot SUV ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นที่จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่แรกเห็น Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก มากับดีไซน์ภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์แบบไม่ต้องพยายาม โครงสร้างด้านหน้ามีเส้นสายเฉียบคม ไฟหน้าแบบกรงเล็บสิงโตที่ให้ลุคดุดันทันสมัย กระจังหน้าใหม่ที่ดูมั่นคงสง่า เส้นด้านข้างเน้นความสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรูในแบบฝรั่งเศส ล้อดีไซน์ใหม่ที่ให้ภาพลักษณ์แพงโดยไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ทุกส่วนถูกออกแบบให้สื่อถึงความกล้าและความปราดเปรียวที่คนส่วนใหญ่ต้องหันกลับมามองแน่นอน พอพูดถึงเครื่องยนต์และสมรรถนะหลายคนก็อยากรู้ว่า Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกแบบไหนบอกเลยว่าเป็นรถที่เน้นทั้งแรงและความนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน ด้วยขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งเบนซิน เทอร์โบและไฮบริดใหม่เพิ่มแรงบิดทันใจอัตราเร่งดีขึ้นแบบรู้สึกได้ทันที เวลาขับในเมืองก็ลื่นไหลไม่สะดุด แต่พอออกนอกเมืองเมื่อไหร่ก็พร้อมพาคุณพุ่งไปแบบมั่นใจและนิ่ง เงียบและเกาะถนนดีกว่าที่คิดแบบสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองเหยียบคันเร่ง ภายในห้องโดยสารคือจุดที่หลายคนมักจะตกหลุมรัก Peugeot ทันทีที่ได้เห็น Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก มากับงานดีไซน์แบบ i-Cockpit ที่เน้นประสบการณ์ผู้ขับอย่างแท้จริง พวงมาลัยทรงเล็กแบบสปอร์ตจอแสดงผลสามมิติแบบลอยที่ให้ความล้ำเหมือนอยู่ในยานพาหนะอนาคต และจอสัมผัสหลักขนาดใหญ่ที่ตอบสนองได้ลื่นมือ วัสดุภายในเน้นความพรีเมียมด้วยผิวสัมผัสแบบนุ่มเฉพาะตัว เบาะนั่งรองรับสรีระสบายแม้ว่าจะขับไกลหลายชั่วโมงก็ยังรู้สึกดี พื้นที่โดยรวมกว้างและโปร่งนั่งแล้วรู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัด เทคโนโลยีก็จัดเต็มตามแบบยุคใหม่ ทั้งระบบช่วยขับขั้นสูงระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบตรวจจับมุมอับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมกล้องรอบคันแบบคมชัดสูงนอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ที่ช่วยให้ทุกอย่างใช้ง่ายขึ้นและตอบโจทย์วิถีชีวิตคนยุคนี้อย่างเต็มที่ ระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้ความคมชัดและมิติเสียงดีจนไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเพิ่ม ด้านความปลอดภัย Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษามาตรฐานสูงไว้ได้ดีมาก โครงสร้างตัวถังแข็งแรงระบบควบคุมการทรงตัวแม่นยำเซ็นเซอร์รอบคันที่ทำงานประสานกับระบบช่วยขับทั้งหมดเพื่อให้คุณมั่นใจทั้งขณะจอด ขณะขับและแม้กระทั่งเวลาฉุกเฉินหนึ่งในจุดเด่นคือการตอบสนองที่รวดเร็วของระบบช่วยเบรกที่ทำงานได้ไวและแม่นยำกว่าเดิมอีกระดับ ราคาก็ถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา เพราะ Peugeot ตั้งใจวางไว้สำหรับคนที่ต้องการรถพรีเมียมดีไซน์หรูหรา แต่ไม่อยากจ่ายแพงเท่ารถยุโรปแบรนด์อื่น คุณจะได้ภาพลักษณ์และ feel แบบยุโรปแท้ๆ โดยไม่ต้องกัดฟันเกินไปทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดปี สองพันยี่สิบหก อย่างแท้จริง ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับราคาใกล้เคียงกัน Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก จะเด่นในเรื่องดีไซน์ความเป็นเอกลักษณ์และประสบการณ์การขับที่ให้ความสนุกแบบไม่เหมือนใคร ในขณะที่หลายค่ายยังคงเล่นสูตรเดิม Peugeot กล้าปรับตัวและให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบเฉพาะตัวที่หาที่อื่นยากจริงๆ ในส่วนของระบบภายในยังมีลูกเล่นอีกหลายอย่างที่ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น เช่นระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาดีขึ้น แค่พูดก็สามารถตั้งปลายทางเปิดแอร์ปรับอุณหภูมิหรือเปิดเพลงโปรดได้ทันทีการเชื่อมต่อไร้สายทำให้ไม่ต้องพะวงเรื่องสายชาร์จหรือเสียบสายอะไรให้ยุ่งยาก ทุกอย่างทำงานแบบเรียบง่ายแต่ลื่นไหล และนี่คือจุดที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่ารถคันนี้มีความใส่ใจในรายละเอียดมากจริงๆ บรรยากาศในรถตอนกลางคืนก็เป็นอีกประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ไฟสร้างบรรยากาศที่สามารถปรับเฉดสีได้หลายแบบช่วยให้ห้องโดยสารดูอบอุ่นและหรูขึ้นทันตา ส่วนผู้โดยสารตอนหลังได้รับพื้นที่นั่งที่กว้างขึ้น รองรับการเดินทางยาวได้ดีทั้งครอบครัวทำให้ Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการท่องเที่ยวต่างจังหวัดในวันหยุดมากๆ ความโดดเด่นอีกอย่างคือความประหยัดของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ซึ่งแม้จะให้พลังแรงขึ้นแต่กลับลดการใช้น้ำมันได้อย่างชัดเจน เหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยและไม่อยากให้ค่าใช้จ่ายพุ่งสูงจนเกินจำเป็น ความสมดุลระหว่างความแรงและความคุ้มค่าถือเป็นจุดขายที่ Peugeot ทำออกมาได้ดีจริงๆ เมื่อมองภาพรวมแล้ว Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาแค่เพื่อแข่งขันในตลาด SUV แต่เหมือนเข้ามาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้คนหันมามองรถยุโรปที่จับต้องได้ง่ายขึ้น เพราะในยุคนี้ผู้บริโภคไม่ต้องการแค่รถที่สวยและแรง แต่ต้องการความคุ้มค่าความปลอดภัยและ feel ที่ต่างจากรถญี่ปุ่นหรือจีนทั่วไป และ Peugeot ก็สามารถสร้าง character ตรงนี้ได้อย่างชัดเจน และเมื่อเปรียบกับคู่แข่งหลายแบรนด์ Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก จะได้เปรียบในเรื่องความเป็นเอกลักษณ์ของดีไซน์ ความพรีเมียมแบบฝรั่งเศสที่ไม่เหมือนใคร feel การขับที่ทั้งสบายและสนุกในคันเดียว และภาพลักษณ์ที่ให้ความรู้สึกดีทุกครั้งที่มองหรือขับออกไปบนถนน รถคันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างอย่างมีระดับ และอยากได้รถที่มีเสน่ห์มากกว่าแค่สเปคบนกระดาษ ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณกำลังมองหา SUV ปี สองพันยี่สิบหก ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูความแรงความปลอดภัยและความคุ้มค่า Peugeot SUV สองพันยี่สิบหก คือรุ่นที่คุณควรลองสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะมันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือประสบการณ์ใหม่ขององค์การขับขี่ที่อาจทำให้คุณเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับรถยุโรปไปตลอดกาล